สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมีความฝันมากเลย
ว่า
อยากมี ending แบบ fairy นิดนึงใน LOL
ยังไงฮะ
ทุกคนขอกล้องซูมมาที่ผมนะ เดี๋ยวผมจะ ending ให้ดู พี่เอิร์ธ ending ด้วยกัน
1 2 3
2 เฮ้ย โอเค นานไปโทษทีโทษที ก่อนอื่นเลยก็ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
บางคนอาจจะไม่รู้จักเราก็ได้ ผมชื่อมิกนะครับ
ส่วนผมชื่อเอิร์ธนะครับ
เก่งมากจากสุดหล่อ
ได้จันมิกจ๋า จำน้องเข้ามาทั้งนั้นแหละไอ้มุกอะไรแบบเนี้ย
แต่จริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้มีแค่ไทยแฟน เรามี international fan ด้วยใช่ไหมครับ
อ่ะมิกมามิกว่าไง
พูดไปงั้นแหละ ไม่ใช่
Hi everyone.
โอเค ก็บอลลูนของพวกเรานะครับ ก็จะเป็นบอลลูนที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับผม
ม่วนจอยนะครับผม
ใช่ครับ เมื่อกี้ ทุกคนสนุกกับพวกเราไหมฮะ
ยังไหวอยู่ไหมครับ แรงหมดหรือยังฮะ เก่งมาก
เยี่ยม เธอทำได้สุดยอดเลย
เพราะเรามีโชว์อีกหลายมากมายที่ให้ทุกคนได้รอดูกัน
ใช่ อ่ะ จริงๆ เมื่อวานเราได้บอกกันแล้วใช่ไหมครับว่า จริงๆ เมื่อวานอะไร บางคนที่ยังไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ดีกว่า
ครับ
ทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ครับพี่เอิร์ธ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีความแบบว่าโอ้โห โชว์ผ้ามีความลึกซึ้งมีความละครเวทีแล้วหวานก็แล้ว ม่วนก็แล้วปีนี้เราเลยขอเป็นแบบโจ๊ะบ้าง ปีนี้เราขอเป็นล็อกบ้าง ล็อกล็อกล็อก ล็อก ยังโจ๊ะเหมือนเดิมภาพมันติดโจ๊ะอะเนาะ
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจเราในรอบนี้ แล้วก็รวมถึงน้องๆทุกคนด้วย
ครับ
ก็ในฐานะคนที่ขึ้นมาแล้ว 3 ปีก็ดีใจมากครับ ที่วันนี้ได้ร่วมขึ้นคอนเสิร์ตนี้อีกครั้งหนึ่งก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนนะครับ
ครับผม รักนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราขอไปเติมเชื้อเพลิงให้บอลลูนของเราก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับภายใน3 2 1
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนขอเสียง Bad Girls หน่อยได้ไหมครับ โอ้ เสียงดังฟังชัดสุดๆอ่ะมาเราแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเผื่อว่าในนี้ยังไม่มีใครรู้จักเราอ่ะ สวัสดีครับผมปอนด์ครับ
สวัสดีครับผมภูวินนะครับ
เป็นไงบ้างครับ ชอบโชว์เมื่อกี้ไหมครับ เอาจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นค่อนข้างมาก คือถึงแม้ว่าจะแบบว่าเต้นบ่อยแต่ว่าสไตล์แบบนี้มันไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ทำไมครับ อ๋อ หรอสไตล์แบบนี้ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
อ่า
เขินเลยวันนี้ อ่ะ เพลงเมื่อกี้ที่พวกเราโชว์ไปก็มีชื่อว่า Bad Girls Like You นะครับ
ครับ
ทำไมครับคุณภูวินทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ฮึมนั่นสิทำไมนะ
ก็เพราะว่า
โอเคเราเล่นเดี๋ยว พูดเล่นพูดเล่นคือ เราอะเลือกเพลงนี้เพราะเรารู้สึกว่า เรามีความแบบอายุโตขึ้นแล้วเราทั้งสองค่นรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ใช
หุ่นของคุณนี่ก็ฟิตพอประมาณอยู่
ใช่คุณก็ฟิตเหมือนกัน
อ่า
คือด้วยความที่2 ปีก่อนเนี่ยเราเล่นเบสแต่ว่าเต้นอีกสไตล์หนึ่งแต่ด้วยความที่ช่วงนี้เราฟิตกันหน่อย
ครับ อ่า ครับ
เราก็เลยอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงที่มันโตขึ้นครับผม
ครับผม
ใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่า ขอแทรกนิดนึง
ครับยังไงฮะ
เมื่อกี้เจ็บไหมอะผมไม่ได้ซ้อมโทษที
เฮ้ยโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นี่คือผมตกใจนะ เพราะว่าคือเซอร์ไพรส์มาก มันยังไงฮะ
อ๋อ ฮะ
มันยังไงครับเมื่อกี้
มันยังไงนี่คือ
เมื่อกี้ก็คือคิดสดเลย
มันก็คืออย่าง
โอ้โห
ว่าไงมันยังไง ไม่ มีคนกระซิบมา
ครับยังไงฮะ
ว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ได้อีกรสชาติเหมือนกันนะ ก็เลยแบบอุ๊ยลองดูซิ แล้วได้อีกรสชาติไหมพอได้ไหม
Bad Girl ชอบไหมจ๊ะ เขินว่ะเขิน
โอ้ Bad Girls พวกนี้นี่ต้องโดนลงโทษเยอะเลยนะ
โอ้ อ่ะ ก็ นี่ก็ตื่นเต้นอยู่ พอประมาณใช่ครับ
เชื่อ เพราะว่าโชว์นี้เนี่ยเอาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ ทั้งสองคนค่อนข้างเขินเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรที่มันแบบ โชว์ เซลล์ขนาดนี้มาก่อนด้วย
โอ้ โห
ก็เลยบอกโอ๊ยก็ค่อนข้างเขินอยู่ค่อนข้างเขินอยู่
ค่อนข้างเขินเลยโอ้ไม่ต่างกันเลยผมก็พวกเราก็ได้มีโอกาสเตรียมตัวเพลงนี้มาประมาณหนึ่งก็มีการคุยกันก่อนว่าเราอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันครับเฮ้ย ทำไมครับเมื่อกี้นี้ยัง
เฮ้ยนิดๆหน่อยๆเป็นแบบ
นิดหน่อย
ทริคที่เรียนมา
โอ้ยอย่างนี้นี่ เราต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วนะอย่างนี้เนี่ย
เคลียร์ทำไมครับผม
มาเคลียร์หน่อยป้าเราไปเคลียร์ก่อน
เคลียร์อะไรแป๊บนึง
เราไปเคลียร์กันก่อน
คุณพูดอย่างคุณจะโดนอ่ะคุณเคลียร์อะไรก่อน
เดี๋ยวเคลียร์กัน
ไม่มีอะไรก็เคลียร์
แค่ เอาใจ มาใส่ใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวินนี่สตางค์ครับ
โอ้โห
ยังไงครับยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมเลยเพลงนี้
ผมดูเหงื่อแตกนะทุกคน
เหงื่อแตกเหงื่อแตกทำไมเช็ดเหงื่อหน่อยไหมเช็ดเหงื่อหน่อยไหม
ได้เดี๋ยวผมบริการให้
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยอ่ะเมื่อวานก็ตื่นเต้นวันนี้ก็ตื่นเต้นนะ
นิ่งก่อนครับนิ่งก่อนครับนิ่งก่อนอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวผมดูแล
โอเคครับ
ต้องดูให้ละเอียด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมเก็บเอง
อ่ะครับผม
ก็ เพลงที่เพิ่งผ่านไปนะครับผมชื่อเพลงว่าคืนที่ดาวเต็มฟ้าครับผมมีใครรู้จักบ้างครับ ชอบไหมครับ
ผมก็ชอบนะ
หมายถึงเพลงเหรอฮะ
ชอบคุณอ่ะ
นั่นแหละ โห เมื่อวานเนี่ยผมแค่ฮุกเขานะวันนี้เขานี่อัปเปอร์คัตผมนะทุ่มผมลงเลยนะ
นี่เมื่อวานคุณมารอบหนึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจัดให้หลายๆรอบเลย อ่ะยังไงสิ
ครับผม
ก่อนอื่นนะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บอลลูนที่ล่องลอยอยู่นะครับท่ามกลางดวงดาวนะครับผม
ถูกต้องครับผมเหมือนเพลงกับที่เราเรียกมาเลย
เหตุผลทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ก็เพลงนี้นะ อันนี้เรื่องใหม่นะอันนี้เรื่องใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
แต่ไม่
มีคนที่เขายังไม่รู้ด้วย
เพื่ออันนี้เรื่องใหม่เลยไม่ซ้ำกับเมื่อวาน คือเหตุผลเนี่ยคือตอนนั้นที่เขามี ถามมาว่าอยากร้องเพลงอะไรตอนนั้นผมก็ไปเที่ยวพอดีเรื่องใหม่นะนี่เรื่องใหม่เรื่องใหม่ ผมตอนนั้นผมไปเที่ยวเชียงใหม่มาผมไปเชียงใหม่ ผมก็กลางคืนก็บรรยากาศดีเว้ยเย็นๆผมก็
อ๋อเมื่อวานไปเขาใหญ่
อ
ไม่เชียง
อกไปดูดาวผมออกไปดูดาวแล้วผมก็รู้ดวงดาวเนี่ยมันก็มีหลายแบบผมวันนั้นผมเรียนเพิ่งเรียนดาราศาสตร์มาผมก็อยากรู้มีดาวอะไรบ้าง
ครับ
ก็หามีดาวนายพราน มีดาวแมงป่องมีดาวคนยิงธนูแต่ว่าผมหาดาวพวกนั้นไม่เจอเลย ผมเจอแต่หน้าคุณ เรื่องใหม่มากแค่เปลี่ยนจังหวัด
อ่ะผ่านไหมขออีกรอบนั้นผ่านไหมผ่านไหม
ครับ แล้วผมก็ดีใจครับผมที่ทุกคนชื่นชอบนะครับก็เพลงนี้ก็เราทั้งคู่ตั้งใจเลือกมาเนาะ
ครับผม
ก็เป็นเพลงที่เข้ากับธีมในปีนี้เนาะใช่ครับแล้วก็ ผมอยากแชร์อะไรให้ฟังหน่อยแล้วกันก็คือตกใจไม่รู้ <laughs> แล้วผมก็ ปกติคือเวลาที่เราเลือกเพลงหรือไม่ว่าจะเป็นงานนี้นะหรือว่างานไหนๆครับผมก็พวกเราก็จะแชร์กันว่าเราจะเอาเพลงอะไรดีมาคุยกันตรงกลางผมก็อยากจะขอบคุณวินนี่แล้วกันครับที่เขารับฟังความคิดเห็นของผมเสมอ ใช่ครับแล้วก็ ผมดีใจมากเลยเหมือนว่าเขาคือผมไม่ได้รู้จากเขาตรงๆแต่ว่ารู้จักคนอื่นมาอะไรเงี้ยแบบ เวลาเลือกเพลงหรือว่าอะไรเกี่ยวกับดนตรีเงี้ยเขาก็จะไว้ใจผมแล้วก็เขาพูดว่า ถ้าเป็นเรื่องดนตรีเรื่องเพลงอะไรเงี้ยเชื่อสตางค์ได้เลยเพราะว่าสตางค์น่าจะเลือกให้ดีที่สุดอยู่แล้ว ผมก็ดีใจมากครับที่คุณรู้สึกอย่างนั้น
ครับผมก็
อันนี้จริงไหมฮะ
ก็จริงครับเพราะว่าคือจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยกล้า ร้องเพลงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบผมก็แบบเชื่อใจคุณไงแบบว่า
แต่คุณร้องได้ดีนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่
โอเคขึ้นแล้วกันโอเคขึ้นแล้วกัน
งที่ อยาก support คุณมาเสมอนะครับในเรื่องของการร้องเพลงว่าผมเชื่อว่าทุกคนเราสามารถทำได้นะแล้วทุกคนคิดว่าวินนี่ทำได้ไหมครับ
ครับผม แต่ว่าคือผมก็มั่นใจด้วยแหละว่ายังไงแบบว่าร้องกับคุณอยู่แล้วคือโอเคผมก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ออกจาก comfort zone ตัวเองครับผม
ครับผมก็
ทำไม
ยินดีครับ
ยินดีใช่ไหมครับผม
แค่จับมือเองเหรอ
แล้วทำอะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
โอ้อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแค่จับมือเอง
อ่ะกอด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 
เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เสื้อมันเล
ลูกก็มีพ่อมีแม่
เลยนะ
เดี๋ยวต้องไปขอก่อนต้องไปขอ
โหวันนี้นี่กินอะไรมาเนี่ย สุดยอดเลยครับผม
เฮ้ย อยากรู้
อยากรู้ว่าฝากซีรีส์ได้ปะ ได้เดี๋ยวได้ฝากแน่เดี๋ยววันนี้ได้ฝากแน่ครับผมก็นี่ข้างหลังตามนะรีบตามมาอยู่ครับผมก็
อ๋อโอเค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 
พวกเรานะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวอย่างแน่นอนครับผมก็เตรียมรับความสนุกได้เลยครับผมขอฝากเวทีให้กับเพลงต่อไปเลยครับ